วันนี้พาชมต้นไม้ค่ะ จัดมุมบ้านใหม่ มุมสวนดิ จัดมุมสวนใหม่เลยพาชมค่ะ อันนี้ลิ้นมังกรมูนไซต์ อันนี้ต้นเงินเงินค่ะ อันนี้น่าจะเสริมบารมีไม่ไม่แน่ใจว่าต้นเธอชื่ออะไร อันนี้เป็นดาบเงินค่ะ ดาบเงินแต่ว่าเราก็เอาลิ้นมังกรพันธุ์อื่นมาแซมไว้ด้วยเห็นไหมคะ อันนี้เฮอริเคน อันนี้ เรียกอะไรอะ หยกมณี จำชื่อไม่ได้ดูสิ มีเยอะจนจำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็เฮอริเคนค่ะ เฮอริเคนเธอจะเป็นลักษณะเป็นเกลียว เกลียวคล้ายๆพายุเฮอริเคน แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เกลียวเหมือนกับเอ่อ กงจักรประมาณนั้นค่ะ เธอเขาตั้งชื่อเธอว่าเฮอริเคนต้นต้นนี้ค่ะ เฮอริเคนเห็นไหมคะ เขาจะเป็นเกลียวค่ะ เฮอริเคน อันนี้เป็น กวักมรกตดำค่ะ ดำดีค่ะ กวักมรกตสีดำ อันนี้ก็เป็นกวักมรกตสีดำ หญ้าปักกิ่งยังจำได้ไหมคะ หญ้าปักกิ่งสรรพคุณเยอะมาก อันนี้ไปขอเข้ามาไว้ อันนี้ก็ต้นเงินเงินค่ะ จัดมุมนี้เอาไว้สวยๆ เอามาให้ชมกันค่ะ อันนี้เป็นลิ้นมังกรต้นเล็กๆที่แยกเข้ามาไว้ สวยค่ะ ลิ้นมังกร ในความที่เราชอบเนาะ สวยงามหมด อันนี้เป็น ว่าไอ้เงินไหลค่ะ เงินไหล นึกว่าเขาตายไปแล้ว เขายังอยู่ นึกว่าไม่มี ไม่มีเชื้ออยู่แล้ว <laughs> ยังขึ้นมาต้นเล็กๆให้เราได้ชื่นชม เห็นไหมคะ ลิ้นมังกรแคะ อันนี้ก็สวยค่ะ ลิ้นมังกรแคะเขาเรียกว่าคีโอพัตตา อันนี้เขาเรียกว่าคีโอพัตตาสวยงามค่ะ คลีโอพัตตา โดยรวมแล้วตรงนี้จะสวยมาก ที่จัดใหม่ ให้ดูมุมไกลๆเห็นไหมคะ อันนี้เป็นมุมไกลๆที่เราจัด หลากหลาย เอาไว้ เอาไว้ชมไว้นั่งจิบกาแฟค่ะ พยายามจัดมุมให้มันดูสวยงาม เวลาเดินผ่านหรือว่าเรารดน้ำต้นไม้ก็รู้สึก รู้สึกดีเนาะ ความสวยงามที่ ที่เราสร้างเอง แต่ก็ชอบนะคะ กวักมรกตดำเห็นไหมคะ เธอสวยค่ะ สดใส กวักมรกตดำ ลิ้นมังกรพันธุ์ต่างๆ บางที บางทีเราก็นึกชื่อเขาไม่ออก <laughs> ว่าเขาชื่ออะไร อันนี้โกลเด้นค่ะ โกลเด้นนึกออกละ โกลเด้นแคะ ขอบสีเหลืองค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ถ้าเรามองเขา นั่งจิบกาแฟไปมันเป็นความสุขของเรา ขอบคุณที่รับชมค่ะ